นี่แจงมายืนอยู่บนที่ดินหนึ่งไร่หนึ่งงานแล้วก็ห้าสิบเก้าตารางวา ตรงตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิของเรานะคะ ทางนู้นค่ะทุกคนจะมีเซเว่นนะคะห่างกันห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตร หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สามช่วงเสาไฟฟ้าค่ะสามช่วงเสาไฟฟ้าก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ทรงลึกลงไปนะ แล้วก็มีถนนด้านข้างนะมีถนนด้านข้างติดติดแปลงเลยนะคะ ถนนด้านข้างเป็นถนนเป็นถนนหมู่บ้านอ่าติดแปลงแล้วก็ถนนใหญ่ของเรา ถนนใหญ่ของเราติดสี่เลน ด้านหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ด้านข้างประมาณอ่าประมาณสองร้อยเมตรแต่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะอ่าซึ่งตรงนี้นะคะทั้งหมดหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานแล้วก็ห้าสิบเก้าตารางวาค่ะนะถ้าใครสนใจอยากได้ที่ดินแปลงนี้ ซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็ซื้อได้ทั้งเงินกู้กับธนาคาร สามารถทำสินเชื่อได้เลยนะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะกู้ซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างได้เลย จะทำโรงงานจะทำตลาดนัดจะมีแผนธุรกิจอะไรปรึกษาแจงได้นะคะ ทุกคนที่ดินแปลงนี้พร้อมปล่อยในราคาย่อมเยาค่ะ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ดูแลนะคะ อยู่ไกลนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องอาขายเพื่อให้คนที่มีศักยภาพนะ
ไปบริหารต่อได้เลยนะคะทุกคน นี้ราคาประเมินสูงมาก ถ้าเกิดเราจะกู้แบงก์หรือกู้ธนาคารนะคะ ติดถนนหลักสี่เลนแบบเนี้ย ง่ายเลยค่ะ